สวยสมวัยเปิดภาพล่าสุดฮาร์เปอร์ เบ็คเฮมโตเป็นสาววัย สิบสอง ตัวสูงเท่าแม่แล้ว เป็นอีกหนึ่งลูกสาวคนดังที่เห็นมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกสำหรับน้องฮาร์เปอร์ เบ็คเฮม ลูกสาวหัวแห้วหัวเหวนของเดวิดและวิกตอเรียเบ็คแฮมล่าสุด คุณพ่อคุณแม่ได้จัดงานปาร์ตี้วันเกิดให้ฮาร์เปอร์อายุครบ สิบสอง ปีแล้วงานนี้จัดขึ้นที่ปราด้า คาเฟ่ที่แฮร์รอดลอนดอนมีสองพี่ชายอย่างโรมิโอและครูซมาร่วมงานด้วย ฮาร์เปอร์เลือกสวมใส่ชุดเดรสเบรนที่คุณแม่วิกตอเรียเป็นผู้ออกแบบพร้อมทั้งหิ้วกระเป๋าเบรนดัด มอปราด้า Re-Edition ประดับคริสตัลสี light blue มูลค่า เก้าหมื่นสามพัน บาท เรียกได้ว่าสวยน่ารักสมเป็นลูกซุปตาสุดๆ